ก่อนเลยแล้วกันนะคะพี่เอกก่อนเลยค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะพี่เอก
สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณนะครับที่มาร้องเพลงให้ฟัง เพลงของเราเราก็ชอบแบบนั้นนะเนาะเราก็อยากจะร้องอะเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือผมยอมใจมากเพราะว่า เพลงหลายเพลงอ่ะยากมาก แล้วก็ทุกคนทำได้ดี ในแบบฉบับของตัวเองแล้วก็บางทีเนี่ย มันก็ยากเกินกว่าที่เราจะทำได้ด้วยแต่ว่าทุกคนก็พยายามดีมากซึ่งอันเนี้ยผมยอมมากผมยอมรับความสามารถครับเพราะว่า ตอนเราอายุเท่ากันเนี่ยเราไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ผมเอาใจช่วยครับแล้วก็ทุกคนเก่งครับในแบบฉบับตัวเองขอให้ฝึกอีกนิดนึงเพิ่มในจุดที่เป็นจุดอ่อนของเราแค่นั้นเองครับ ครับเชิญท่านต่อไปครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอกปิยะวิมุกตายนนะคะก็อย่างที่พี่เอกบอกเลยนะคะว่าเพลงหลายเพลงแล้วเพลงอนิเมะยากอยู่แล้วด้วยยากกว่าเพลงปกติทั่วไปอยู่แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการอีกหนึ่งท่านนะคะพี่วีเชิญค่ะ
วันนี้ปีไม่ลึกนะฮะพี่เอก ถือว่าปีไม่ลึกนะฮะเวทีที่แล้วนี่เราเจอปีลึกมากเลยนะ เรียกว่าที่บอกว่าปีลึกคือคราวก่อนที่เราเจอกันที่รอบระยองก็จะเป็นเพลงที่ มีอายุอานามมากขึ้นนิดนึงแต่รอบนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นเวทีที่สดใสขึ้นใช้คำนี้ละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นถังเคอเคอร์ไม่ว่าจะเป็นกูลันเกะไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนๆก็ตามเป็นเพลงที่น้องๆรุ่นนี้รู้จักแล้วก็เรียกว่าได้ยินติดหูร้องกันอยู่บ่อยๆนะครับ บางเพลงยากยากจริงๆยากอย่างที่พี่เอกว่ายากอย่างที่ทุกคนได้ยินแต่ทุกคนก็พยายามจนไปถึงจุดสุดท้ายของมันได้ ก็ยอมรับในความสามารถนะครับ แต่อาจจะมีบางจุดบางเพลงที่เราต้องเอาไปปรับปรุงพี่แนะนำว่าอันดับแรกลองกลับไปแล้วลองดู จะเป็นไลฟ์หรือว่าจะเป็นบันทึกการ แสดงหรืออะไรก็ตามนะครับลองหาไลฟ์ของเราดูลองหาบันทึกของการแสดงครั้งนี้ดูว่าเรามีจุดผิดพลาดตรงไหนแล้วเอาไปปรับแก้ครับ ผมเชื่อว่าบนเวทีนี้ทุกคนพยายามเท่ากันหมดทุกคนพยายามกันเต็มที่ละ แต่ผู้ชนะมันมีได้แค่1หรือ2คนเท่านั้นดังนั้นคนแพ้ไม่ต้องเสียใจคนชนะ อาจจะเหนือกว่าคุณแค่นิดเดียวคุณพยายามเต็มที่แล้วสู้กันอย่างเต็มที่ครับเวทีนี้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่วีด้วยนะคะไปต่อกันที่คุณกุ๊กกิ๊กเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับก็เอาจริงตอนเห็นรายชื่อเพลงก็ แอบเหงื่อตกแทนหลายคนเลยเพราะว่าเพลงมันยากจริงๆแต่ละเพลงนะครับเราเห็นแต่ละเพลงเราก็แบบโอ้โหนั่นเพลงปราบเซียนทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ก็เอาจริงโดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับอาจจะดีเกินคาดเล็กๆของผมด้วยซ้ำนะครับ จริงๆวันนี้ผมรู้สึกว่าแต่ละคนมีจุดเด่นที่แตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะครับบางคนจะแบบรู้สึกเสียงเด่นมาเลยบางคนก็จะแบบ entertain เด่นบางคนก็เป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือทุกคนมีทั้งจุดเด่นและก็จุดด้อยที่แตกต่างกันนะครับอันนี้รู้สึกว่าเป็นเวทีที่หลากหลายแล้วก็ในฐานะกรรมการก็รู้สึกว่าโอ้โหมันหลากหลายมากเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้สันทัดเรื่องการร้องเพลงมากนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะรู้สึกได้เลยคือทุกคนอ่ะมีเทคนิคการร้องที่ดีของตัวเองละนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เราแบบโอ้โหขึ้นมาเพลงจัดหนัก แล้วก็เรามี entertain คนดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมแอบสังเกตว่าพอเป็นบางคนเนี่ยพอเป็นช่วงหลังๆอ่ะเริ่มละพลังเราตกนะครับ จริงๆจะบอกว่า เรื่องของความฟิตเนี่ยน่าจะเป็น basic แรก ๆ ที่ถ้าเราทำให้มันฟิตได้แต่ต้นอ่ะ จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับ คือต่อให้เราเสียงดีแค่ไหนจังหวะดีแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเมื่อไหร่ความฟิตเราตกเนี่ย มันอาจจะทำให้ตรงอื่นมันรวนได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอาจจะฝากตรงนี้นิดนึงว่า ถ้าเราเพิ่มความฟิตได้แบบ cardio ให้เราแบบโอ้โหมีพลังปอดได้เต็มที่เนี่ย เราจะสามารถทำให้พลังมัน balance ตั้งแต่ต้นจนจบได้อย่างสวยงามครับ ก็คงประมาณนี้แล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณกุ๊กกิ๊กนะคะคุณคงกุญชรณอยุธยาค่ะมาถึงเจ้าบ้านของเราบ้างดีกว่านะคะเรียนเชิญคุณชานิกาเลยค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอชื่นชม ทุกท่านเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีความตั้งใจ แล้วก็มีความเห็นได้ถึงความทุ่มเท ของทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของการแต่งกายหรือว่าการ entertain เนาะทุกคนก็จะมีความ แตกต่าง มีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณชนิกาแสนสุขสวัสดิ์นะคะผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนั่นเองวันนี้ก็ให้เกียรติมาฟังน้องๆร้องเพลงกันด้วยนะคะเรามาย้ำนะคะถึงเกณฑ์การตัดสินอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมคะแนนกันอยู่เลยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรามีคะแนนกันถึง4 part นะคะบาง part เนี่ยแอบเสียดายแบบน้องๆบางคนร้องดีแต่อาจจะแบบบาง part นี่ถ้าเผื่อว่าแต่งมาสักนิดนึงเพราะว่าเรื่องของการแต่งกายนี่ถ้าเผื่อว่าไม่ได้แต่งมาคือ part นั้นหายไปเลยจริงๆอันนี้แอบเสียดายแทนน้องๆด้วยนะคะก็การตัดสินของเรามีทั้งหมด4 part ด้วยกันทุกๆ part นะคะเราแบ่งออกเป็น 25% นะคะซึ่งก็จะเป็นเสียงร้องนะคะว่ามีน้ำเสียงที่ไพเราะแค่ไหนการร้องเนี่ย ถูกต้องตามแบบคำร้องถูกต้องหรือไม่นะคะก็ตรงนี้ 25 คะแนนอีก 25 คะแนนนะคะจะเป็นเรื่องของบุคลิกท่าทางการ entertain บนเวทีนะคะว่าสามารถที่จะดึงคนดูหรือเอาคนอยู่ได้มากแค่ไหนให้คนดูเนี่ยคนที่ฟังเนี่ยมีส่วนร่วมกับเรามากแค่ไหนนะคะรวมไปถึงอาจจะเป็น inner หรือการแสดงบนเวทีด้วยตรงนี้ก็อีก 25 คะแนนนะคะแล้วก็ 25 คะแนนนะคะก็จะมาจากการแต่งกายตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือถ้าแต่งกายมาเนี่ย part ตรงนี้ก็น่าจะได้กันไปเต็มๆเหมือนกันนะคะสำหรับการแต่งกายเหมาะสมกับเพลงหรือเปล่าบุคลิกเป็นยังไงนะคะตรงนี้ 25 คะแนนและ 25 คะแนนสุดท้ายเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะในการร้องนะคะมีการร้องคร่อมจังหวะไหมร้องเข้าจังหวะได้หรือเปล่านะคะตรงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็คือ 100 คะแนนเต็มนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะ เพราะว่าบาง part บางคนอาจจะได้เต็มเลยนะคะ บาง part ก็อาจจะต้องมาสู้กันสักนิดนึงนะคะตรงนี้เดี๋ยวรอการรวมคะแนนสักครู่ ส่วนรางวัลย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะสำหรับการประกวด Anisong Contest บนเวที Japan Week X World Cosplay Summit Thailand สำหรับที่นี่นะคะ เวทีที่ขอนแก่นนะคะ ก็ผู้ชนะเลิศนะคะจะได้รับรางวัลเป็นเงินสดมูลค่า 3,500 บาทนะคะ และก็รางวัลรองชนะเลิศนะคะ จะได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 1,500 บาทนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผลคะแนนของเราค่ะสีคุณสร้อยร้อยคุณแหวนมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นแทนจังเลยอ่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ขออนุญาตแบบประกาศด้านล่างได้ไหมเพราะว่าน้องๆจะได้ไม่เห็นโพยของเราด้วยนะคะ ขออนุญาตประกาศแบบไกลๆเลย อันนี้มีแบบเอากล้องมาส่องเลยเหรอคะ เราจะประกาศนะคะจากรางวัลรองชนะเลิศนะคะ ซึ่งจะได้รับเป็นเงินรางวัล 1,500 บาทนะคะ ซึ่งผู้ที่จะให้เกียรติในการขึ้นมอบรางวัลนะคะ ต้องขอเรียนเชิญพี่เอ็กซ์ปิยะวิมุตตายนนะคะ นักแสดงมากความสามารถรวมไปถึงเป็นผู้ที่ได้แชมป์นะคะการประกวด Anisong Contest มาหลายเวทีเลยนะคะ เรียนเชิญพี่เอ็กซ์นะคะ ให้เกียรติในการมอบรางวัลรองชนะเลิศค่ะ ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่ารู้พร้อมๆทุกคนเลยนะคะ และสำหรับนะคะรางวัลรองชนะเลิศในการประกวด Anisong Contest บนเวที Japan Week X World Cosplay Summit ได้แก่ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับคุณ อังคณาเจติปาค่ะ แบ็คไลท์นะคะจาก One Piece Film Red ค่ะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เปียนะคะ ที่ให้เกียรติในการมอบรางวัลนะคะ ไปต่อกันที่รางวัลชนะเลิศนะคะ ผู้ที่จะให้เกียรติในการขึ้นมอบรางวัลนะคะ ต้องขอเรียนเชิญค่ะ คุณชานิกาแสนสุขสวัสดิ์นะคะ ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ให้เกียรติในการขึ้นมอบรางวัลค่ะเรียนเชิญค่ะ และสำหรับนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวด Anisong Contest นะคะบนเวที Japan Week X World Cosplay Summit ขอนแก่นได้แก่ แสดงความยินดีด้วยนะคะกับ เซนที่สูงเราค่ะอารดาสุขเจริญผลค่ะ มากับโกเลนเกะนะคะคิเมสโนไยบะหรือว่า Demon Slayer ดาบพิฆาตอสูรนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะอุ้ยเราแอบขนลุกนิดนึงเห็นคะแนนห่างกัน1คะแนนเท่านั้นเองค่ะที่1กับที่2อ่ะ สุดยอดมากนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทางด้านของคุณชันยายังอยู่กับเราบนเวทีนะคะเรียนเชิญคณะกรรมการอีก3ท่านนะคะให้เกียรติถ่ายรูปกับน้องๆบนเวทีด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะพี่เอปิยะนะคะ คุณวีนะคะพี่วีของเราค่ะแล้วก็คุณกุ๊กกิ๊กค่ะเรียนเชิญค่ะ แล้วก็ต้องขอเรียนเชิญคุณพัชระนะคะแก้วสว่างนะคะ ตัวแทนจาก GU Creative ค่ะ ให้เกียรติในการขึ้นถ่ายรูปนะคะกับผู้เข้าประกวด Anisong Contest ทุกท่านค่ะ เก่งกันทุกคนเลยอ่ะคือบางเพลงอย่างที่คณะกรรมการบอกไปเลยนะคะว่า เพลงยากมากจริงๆบางเพลงนี่คือต้องแบบ ใช้เชือกปีนขึ้นไปเลยจริงๆนะคะแบบ คีย์สูงมากๆแต่น้องก็คือเก่งมากๆแล้วพยายามถือว่ามีความกล้าเลยล่ะ อยากให้พัฒนาแล้วก็กลับมาประกวดอีกนะคะ แล้วก็แสดงความยินดีกับน้องที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านด้วยนะคะคุณกุ๊กกิ๊กนะคะคุณคมคุณชรณอยุธยาค่ะเจ้าของเว็บไซต์ PropsOps CosplaySite นะคะพี่วีนะคะคุณวีรยศมุกโตค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดและขายสำนักพิมพ์รักพิมพ์พับลิชชิ่งนะคะพี่ไอปิยะวิมุตายนนะคะนักแสดงมากความสามารถนะคะและก็รวมไปถึงคุณชานิกาแสนสุขสวัสดิ์นะคะผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะและก็ต้องขอขอบคุณนะคะ